เราไม่คิดว่าต่างชาติอ่ะเขาจะรู้จักมาดามฟิน ฉันกล้าพูดเลยโอลิเวียเนี่ยทำให้ฉันเสียเงิน เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามิวกี้เนี่ยซื้อของตามโอลิเวียเยอะมากฉันกล้าพูดเลยโอลิเวียเนี่ยทำให้ฉันเสียเงินตามได้เราก็ดู story ของโอลิเวียเพราะว่าอยากจะเจอนางก็เห็นนางฉีดมาดามฟินเราไม่คิดว่าโอลิเวียเนี่ยผู้หญิงที่แบบเป็น fashionista เนี่ยต่างชาติอ่ะเขาจะรู้จักมาดามฟิน
ตอนนี้พี่ธัญญาอยู่ในไลฟ์กับเราด้วย
ไหนอะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ธัญญา
แม่ยังไงแม่แรงบันดาลใจแม่เล่าให้หนูฟังหน่อยกลิ่นนี้มันยั่วนะแม่
คุยกับน้องทรายว่าแบบเราก็อยากมีน้ำหอมที่เป็นกลิ่นเราเองที่แบบให้อารมณ์ความรู้สึกเป็นผู้หญิงที่แบบพอฉีดแล้วอะเลอค่าดักผมก็เลยเป็นสวอนไม่คิดเลยว่าแบบโอลิเวียเขาจะใช้อะ
แม่หนูไม่คิดไม่คิดเลยค่ะแล้วคือแบบนางก็มายืนฉีดมาดามฟินแล้วแบบอ๋อแล้วพอน้องอแมนด้ามาใช้อีกแม่หนูเลยแบบตายแล้วมิวกี้
ตายแล้วแบบกรี๊ดเนาะดีใจมากโปรดีมากเลยนะ
โปรดีมากค่ะอ่ะแม่แม่ย้ำโปรให้หนูหน่อยแม่
ปกติน้ำหอมเนี่ยสวอนขวดเนี้ยมัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมมัน ห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งใช้ได้ประมาณครึ่งปีอะแถมเลยโลชั่นดอกไม้อีกสองหลอดคือได้ไปเลยสามชิ้นใครซื้อไม่ทันตอนแฉนะตอนนี้มีอีกรอบ
ขอบคุณแม่มากนะคะขอบคุณพี่ธัญญามากค่ะ